สวัสดีครับเฮีย
ปาลือเป็นไงบ้าง
ปลอดภัยดีทุกอย่างครับ แต่ยังเพลียๆนี่ก็กินยาเพิ่งหลับไปอีกรอบ
หรือออกไปกับน้องสาวมาทั้งคืน คนเอาไปพูดเสียหายกันหมดแล้ว
คุณหยงไปช่วยอัวตามหาป้าไม่ได้ทำอะไรเสียหายเลยนะครับเฮีย จะให้อัวไปสาบานที่ไหนก็ได้
ก็ลือเป็นผู้ชายลือคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก คนที่เสียหายก็คืออาหยงไง
มีใครเข้าใจผิดบ้างครับเฮีย อัวจะไปอธิบายกับอีเอง
ก็อัวนี่ไง หรือตอบอัวมาก่อน ว่าลือคิดยังไงกับอาหยงกันแน่ ชอบไม่ชอบไม่เห็นจะตอบยากตรงไหน พูดมาสิ
ก็ถูกชะตาครับเฮีย แต่อัวไม่กล้าคิดอะไรหรอกครับ คุณหยงอีไม่ชอบขี้หน้าอัว
พูดอ้อมค้อมไปมาอยู่ได้ ตกลงว่าไง หรือชอบน้องสาวอัวใช่ไหม
ก็ชอบครับ